สวัสดีครับผมแฟนคลับของ Pasta Racing ทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมการรีวิวของ Pasta Racing นะครับ วันนี้ผม จะพาทุกท่าน มาชมการรีวิวชุดแต่งของ New MG5 นะครับผมกับรุ่นนี้นะครับผมชื่อรุ่นก็คือรุ่น Filewar นะครับ งานลิขสิทธิ์แท้ของบริษัทเตอร์สตูดิโอนะครับ ความพิเศษในการดีไซน์นี้ค่อนข้างลงตัวมาก ๆ นะครับ กับตัวอย่างคันนี้จะเป็นคันสีเทานะครับ ที่มีความคลาสสิกนะครับ แล้วก็มีความสปอร์ต ดีไซน์ค่อนข้างลงตัวแล้วก็กลมกล่อมนะครับ กับราคาค่อนข้างประหยัดนะครับเซตนี้นะครับ อันนี้จะเป็นมุมด้านหลังนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดใช้ New MG-5 อยู่นะครับ สำหรับเซตนี้ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ราคาตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นให้นะครับผม 4 ชิ้นรอบคันนะครับ เรามีโปรโมชั่นให้ อยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นนะครับ เราจะมีแถมตัวสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ สปอยเลอร์นี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นช่วงนั้นๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังมีแถมให้อยู่นะครับ สำหรับแฟนคลับของป้าตาท่านใด ที่ต้องการข้อมูลนะครับ ผมให้ ทักเข้ามาเช็คโปรโมชั่นช่วงนั้นๆก่อนนะครับผม การดีไซน์ของสเกิร์ตหลังนะครับ ผมมาในรูปแบบของตัวท่อใบไม้นะครับ ผมดีไซน์ลักษณะพิเศษนะครับ คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมี ลายเส้นสีแดงนะครับ ผมเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ตรงกลางนะครับ ผมจะทำเป็น diffuser นะครับ ผมพร้อมกับตัวอักษร Filewar อันนี้จะเป็นฝั่งด้านขวานะครับ สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับ เป็นแบบ ducktail นะครับ ลงตัวมากๆนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นตัวสเกิร์ตข้างนะครับ วิ่งยาวไปอย่างนี้นะครับผม ดีไซน์สีตามตัวรถตัดตัวโทนด้วยสีดำด้านนะครับ มีอักษรคำว่า Filewar แล้วก็ มีสติกเกอร์ที่เป็นตัวสีแดงด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่มุมด้านหน้าของสเกิร์ตรุ่น Filewar นะครับผมดีไซน์สปอร์ตเข้มๆแบบนี้นะครับ กับคันสีเทานะครับ นี่จะเป็นมุมหล่ออีกมุมหนึ่งนะครับผม 45 องศาด้านหน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ จะเป็นชิ้นไม่ใหญ่นะครับ ผมแต่ปรับดีไซน์ได้ค่อนข้างดีนะครับ จะเป็นสีตามตัวรถนะครับ ตัด two-tone ด้วยสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีเส้นที่เป็นลายเส้นเพจสีแดงมาให้นะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นโลโก้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆของตัวด้านหน้านะครับหล่อๆแบบนี้ สำหรับแฟนคลับของ Pasta Racing นะครับผมท่านใดใช้ New MG5 อยู่นะครับ ต้องการข้อมูลในการแต่งรถนะครับผมกับรุ่นนี้รุ่น Filewar นะครับ สามารถทักเข้ามาปรึกษาพาต้าได้นะครับผมข้อมูลนะครับ ผมจะเอาไว้ที่ตรงข้างล่างคลิปให้นะครับ สำหรับคลิปนี้กับการรีวิวชุดแต่งของ New MG5 นะครับของค่ายเต๋อสตูดิโอนะครับผมรุ่น Filewar ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ